คำจำกัดความของเขาก็คือ มนุษย์ไร้กระดูก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสามครับ โอ้โห คำจำกัดความก็ชัดเจนอยู่แล้วคุณวีกิชคุณจูกันครับเห็นหน้าปรัชนีหมายเลขสามครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
ห้าสิบสามค่ะ
ตอบครั้งแรกบอกห้าสิบสามปี มาที่ปรัชนี
พี่เอกกี้
ขอไม่ตอบก่อนเพราะว่า
มาที่สายสืบของเราครับ
ขอให้น้องๆตอบก่อนเพราะว่ามีผลต่อการแข่งขัน
เออ
พวกคุณไม่มีความเป็นมิตรให้กันและกันเลย
ไม่มีค่ะแล้วก็ไม่ได้ช่วยทางด้านนู้น เธอตอบก่อนเร็วๆ
หมอนี้ตอบก่อนบ้างสิ
ลิศคิดถึงเลขแบบสี่สิบปลายกับห้าสิบต้นเหมือนกัน
นี่
เทียบกับพี่เอกกี้อีกเหมือนเดิม
นี่
นี
น่าจะเป็นรุ่นพี่พี่เอกกี้
่
ลิศก็น่าจะที่อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าสิบเอ็ดปีหมอฤทธิ์ครับแอร์ครับ
คือ
เล่นตัวมาก
เพลงสาวบางโพเนี่ยคือได้ยินมาตั้งแต่เด็กแบบเด็กมากๆแล้วก็แอร์
อืม
แอร์กลับรู้สึกว่าไม่ใช่เลขห้าด้วยซ้ำแอร์กลับคิดว่าเป็นเลขหก
จริงเหรอ
คือสำหรับแอร์นะแอร์คิดว่าอาอายุห้าสิบเก้าค่ะ
ห้าสิบเก้าคำตอบของแอร์ครับคุณเอกกี้ผู้ซึ่งเก็บ
เก็บความ
ความรู้ที่ถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้
พี่ พี่ตู้ใช่ไม่รู้แต่ว่าพี่ตู้ดิเรกนี่คือต้องบอกว่าโห ตั้งแต่เรายังเด็กๆเลยอ่ะเด็กมากๆเลยรุ่นคุณวารุณีสุนทรีสวัสดิ์นู่นนะฮะรุ่นพี่ตุ๊กวิยดาซึ่งพี่ตุ๊กวิยดานี่เท่าไหร่หกสิบสาม
อ๋อ
ใช่ ซึ่งพี่ตู้เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละต้องเลขหก
จริงเหรอ
เห็นไหม
แต่ว่าพี่ตู้ดูแลตัวเองดีเพราะว่าเป็นคนชอบเต้น แล้วแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้องน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่คำตอบของคุณเอกกี้เอาล่ะตอนนี้หลากหลายเลยหมอฤทธิ์บอกห้าสิบเอ็ดแอร์บอกห้าสิบเก้าคุณเอกกี้บอกหกสิบสี่ในขณะที่คุณวีกีกับคุณจูกันตอบครั้งแรกห้าสิบสามปีจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้ไหมฮะคนดัง close up ความทรงจำแล้วก็เหตุการณ์
เหตุการณ์ค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์เอาละเรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับจะเกี่ยวข้องกับปรัชนีอย่างไร สิ้นสุดสงครามเกาหลี
อืม
ในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ สิบห้าวินาทีต้องตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ห้าสิบสามปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนนะ
กดเปลี่ยนคำตอบอย่างรวดเร็วเลยจะเปลี่ยนจากห้าสิบสามปีเป็น
เท่าไหร่หกสิบสามแล้วกันเธอสองชั้นสี่ก็เป็นหกสิบสาม
เออตรงกลางเนาะ
เลือก
ตรงกลางหกสิบสา
หกสิบสามปีนี่คือคำตอบสุดท้ายของคุณนี่นี่ดู
มค่ะ
ดูปรัสนีเราแบบออก action ตลอดเวลาอยู่นิ่ง ๆ ไม่ได้เลย
น่าจะบวกลบแค่หนึ่งอ่ะ ถ้าผิดก็บวกลบแค่หนึ่ง
เอาละโอ้นี่มีมั่นใจด้วยบวกลบหนึ่งเอาละมาลุ้นกัน ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาท แต่ถ้าตอบผิดนะครับหักปีละ เจ็ดพัน บาท ปรัชนีหมายเลข สาม ครับ คุณอายุ หกสิบสาม ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับผม
สวัสดีครับพี่ตู้ครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ครับผม ผมตู้ดิเรกอมาตยกุลครับผม
พี่ตู้ดิเรกอมาตยกุลพี่ตู้
ครับเจ้าของฉายา
ว่า
มนุษย์ไร้กระดูกแต่ตอนนี้เริ่มไร้สมองครับ
โอ้ เรียกว่าเต้นพริ้วมากเหมือนแบบฉายามนุษย์ไร้กระดูกพี่ตู้อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบเจ็ดครับผม
หกสิบเจ็ดปี
โอ้ คือไม่กล้าให้มากกว่านี้เพราะว่าเกรงใจแต่ว่ารู้ว่าพี่พี่ตู้ดูแลตัวเองดีมากแข็งแรงอ่ะ
เออ เออนี่เลยโอ้โหถามก่อนเลยพี่ตู้ครับ
ตอนแรกจะตอบหกห้าแล้วว่า
ครับ
เข้าวงการเพลงมาตั้งแต่สมัย
โอ้สมัย เมื่อก่อนผมเล่นฟุตบอลอยู่
เอ้า
ครับผม
ก่อนหน้านี้พี่ไม่ได้เป็นนักร้อง
ไม่ได้เป็นนักร้องครับ
เป็นนักฟุตบอลแบบนักฟุตบอลจริงอาชีพเลยฮะ
นักฟุตบอลอยู่สโมสรราชประชานุเคราะห์ครับผม
โอ้โหสโมสรราชประชาเลยเล่นตำแหน่งอะไรครับ
ครับ ครับผม ผู้รักษาประตูครับ
อ๋อเป็นผู้รักษาประตู
ครับผม
แล้วทำไมอยู่ๆมามาร้องเพลงล่ะครับ
คือเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนที่เตะบอลด้วยกันน่ะเขาเอ่อร้องเพลงแล้วมันสนุกดี
อ่า
เขาตอนเอ่อที่พักการซ้อมก็เราจะมีการเล่นดนตรีอะไรกันครับเออมันน่าสนใจครับร้องเพลงไปด้วยมันทำให้เราแข็งแรง
อ่าครับ อ่า
ครับปอดมันจะดี
อ่า
ก็เลยชอบตั้งแต่บัดนั้นเลยครับผม
อ๋อก็เลย
ครับ
ร้องเพลงมาเลย
ครับ
เออแล้วแล้วเราหักเหมาจากนักฟุตบอลมาเป็นนักร้องเลยไหมฮะเต็มตัว
ก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งครับ
ครับ
เขาเป็นเอ่อ Family Band
อ่า
ชื่อคุณเอ่อคุณเปาะสุประชัยเจิมรังสีครับ
ครับ
อันนี้เป็นอาจารย์สอนร้องเพลงคนแรกของผมเลย
ครับ
ครับก็ไปร้องเพลงที่บ้านเขา
อ่า
ครับแล้วก็ทำเป็นวงอะไรตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มร้องเป็นอาชีพเลย
อ่าโอ้โห
ครับผมหากินไปเรื่อยเลยจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับผม
อ่า อ่าแล้วเพลงเพลงแรกเลยผลงานแรก
ครับ เพลงแรกที่ผมร้องอัดเทปขายและขายดีมากเลยคือเพลง กระบี่ไร้เทียมทานครับ
กระบี่ไร้เทียมทาน
ครับผม
ในในหนังจีนที่เราดูดูกันนี่แหละฮะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่เรามาใส่เนื้อภาษาไทย
ใส่เนื้อไทยครับ
อ่า
ครับผม
โอ้โหนั่นคือผลงานแรก
ผลงานแรกเลยครับตอนอยู่วง
อ่า
The Generation ครับผม
และผลงานที่สร้างชื่อให้กับพี่ตู้เลยคือ
ตอนมาอยู่วง President ครับผม
อ่า
ก็คือเพลงสาวบางโพนี่แหละครับ
สาวบางโพ
ครับผม
เออนั่นประมาณปีอะไรพี่จำได้ไหม
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ
โอ้โห สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เลย
<laughs> ครับ
นะครับนั่นคือผลงานสร้างชื่อ
ก็ ครับผม
อ่า
วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมผมได้ร้องเพลงนี้ครับผมบันทึกเสียงไว้
ฮะ โอ้โหแล้วเป็นเพลงที่ก็ต้องบอกว่าทุกคนเคยได้ยินได้ฟังกันหมด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ <laughs> ครับผม
อ่าแล้วท่าเต้นนี่เป็นเอกลักษณ์ของสาวบางโพเลยได้ท่าเต้นได้มาจากที่ไหนอะ
คือตอนที่วง President ได้มีโอกาสไปที่อเมริกาครับ
ครับ
ก็ ไปเห็นไมเคิลแจ็คสันเขาเต้นครับ
อ่า อ่า
ก็ผมก็ไปฝึกเอาท่านั้นมาใส่ในเพลงสาวบางโพ
อ๋อ
พอกลับมาเมืองไทยแล้วก็เราได้มีโอกาส ไปออกรายการโลกดนตรี
อ่า
ครับซึ่งตอนนั้นวัยรุ่นไทยอะไรยังไม่เห็นการเต้นอย่างนี้เลย
อ่า
ก็เลยทุกอย่างออกไปแล้วมันก็เป็นของผมเลย
โอ้โหคนก็จำได้เลยว่าเนี่ยเต้นแบบนี้ต้องเป็นพี่ตู้เอ่อเทคนิคมันคืออะไรฮะ
จำได้เลย ครับเป็นเอกลักษณ์โอ้โหเทคนิคมันคล้ายๆกับละครใบ้อะไรพวกนี้ครับ
อ่า
ครับแบบเพนโทไมล์อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันจะมีครับผม
อ๋อลักษณะนี้เลย
ครับ แต่ว่า moonwalker นี่มันก็นะ
โอ้จังหวะ
มันก็เหมือนครับมันก็เหมือนการเดินอะไรเงี้ย
อ่า
ครับผมก็ไป ไปดูครูพักลักจำมา
เออ
ครับ
ก็เลยตอนนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นบุคลิกเอกลักษณ์ของเราเลย
ครับผม
นะครับท่าเต้นแบบนี้โอ้โห
ครับ
อ่ะแล้วมนุษย์ไร้กระดูกนี่ใครเป็นคนตั้งฉายานี้
ก็ เออมีมีมีเพื่อนๆเจ้าบริษัททำเทปสมัยก่อนนะครับ
อ่าอ่า
เขาเห็นผมเต้นแบบอย่างเงี้ยครับ อะไรมาพวกเนี้ย
โอ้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 
ครับผมแล้วก็
อ๋ออ๋อเบรกแดนซ์
ครับ ครับผม
เออ
นะฮะก็อย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
มันก็เหมือนกันเลื้อยครับ
เออ
แม้ตอนนั้นมันแรงดีกว่านี้
อ่านะครับ
ครับมันจะโอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยเหมือนงูเลย
เออนั่นก็เลยเขาก็เลยตั้งฉายาให้ว่า
มนุษย์ไร้กระดูกตั้งแต่บัดนั้นมาครับผม
โอ้โหนี่แหละ
คุณเอจะลองไร้กระดูกดูสักนิดไหมฮะลองดู คุณเอง
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เอง
อ๋ออย่างเงี้ยเหรออ๋ออย่างเงี้ยเหรออ๋อ
นี่ครับผม นะฮะ
โอ้โห สู้พี่ตู้ไม่ได้จริงๆเลยนี่พี่ตู้เขาเอกลักษณ์จริงๆของจริงเลยนะครับถือว่าแบบนี่คือ
สมัยก่อน ครับ
ต้นฉบับเลยของเรียกว่า
ครับผม
สาวบางโพกับท่าเต้นแบบมนุษย์ไร้กระดูก
ครับ
และปัจจุบันตอนนี้มีผลงานใหม่ไหมครับ
เอาตอนนี้ก็มีมีผลงานละครครับผม
มีผลงานละคร
ไปปลอมตัวเล่นละครมาหลายเรื่องครับ
ครับ
ล่าสุดที่เพิ่งจบไปก็คือยอดรักนักรบ
อ่ายอดรักนักรบ
ครับ เล่นเป็นโจรครับ
นะครับ เล่นเป็นโชนเลยเออแล้วผลงานเพลงครับมีผลงานล่าสุดไหม
อ๋อผลงานล่าสุดผมมีเพลงใหม่เลยครับ
อ๋อใหม่เลย
เพลงใหม่เอี่ยมมาฝากเลยครับผม
นั่นนั่นก็คือเพลง
สาวบางโพครับ
ล่าสุดเลย
คือสาวบางโพนี่มันจะใหม่ตลอดกาล
อ่า
ไม่ว่าใครจะออกเพลงใหม่อะไรมา
อ่า
สาวบางโพต้องเข้าแทรก
อ่าเออใช่ไหม
ครับ
อ่างั้นวันนี้โชว์ซะหน่อยได้ไหม
ฮะ
สาวบางโพหรือเปล่าคะ
พอได้ครับ
เอาครับคุณโลคุณอาไม่ใช่คุณลุง
เพื่อให้คิดถึงกันนะ
คะ
อ่า
จัดซะหน่อยครับ
อยากเต้นค่ะ
อ่ะ ถ้าพร้อมเชิญเลยครับดูพี่ตู้ดิเรกสาวบางโพ
ได้เลยครับผม คิ้วโกหน้าคม ผมยาวต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินบอกข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง สวย รูปทรงและสง่าหน้าตางามจริงๆได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ แจ๋ว เอาควันสะทกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ คิ้วโกหน้าคมผมยาวตาโตโอ้สาวบางโพนั้นโกจริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์แก่เกินมองข้ามถามใครดูนะสวยไปทุกสิ่ง รูปทรงและสง่าหน้าตางามจริงๆได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ เจ้าแวว เอาควันสะทก ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ มาเนี่ย คิ้วโกหน้าคม ผมยาวตาโตโอ้สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์แก่เกินบอกถามใครดูนะสวยไปทุกสิ่ง สวยงามมาก รูปทรงและสง่าหน้าตางามจริงๆได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ เจ้าแวว เอาควันสะทกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ สาวบางโพนั้นโก้จริงๆสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่เลย original สาวบางโพ
ครับผม
เออเห็นแดนเซอร์เออไปแล้วนี่เขาเต้นแบบมาตรฐาน เห็นแดนเซอร์ข้างหน้าเป็นยังไงฮะพี่ตู้
ครับ โอ้โหสุดติงกระดิ่งแมวเลยครับ
เออ
มา
คุณจุกันคุณวีกิจฮะ
ผ่านไปกี่สิบข้อแล้วคะเนี่ย
อ๋อยังยังฮะ
เหนื่อยมาก
เมื่อกี้ทำไมพลิ้วเหมือนกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวสู้สองสาวนั้นไม่ได้ค่ะ ใช่ จริง แต่เนี่ยต้นทุนเราเด่นกว่าหรือว่าดูดีกว่าอยู่แล้ว เราออกสเต็ปนิดเดียวก็น่าจะเด่นกว่าสองคนนั้นแล้วล่ะ
นี่นี่นี่
นี่เรานึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเขาได้เงินจากทางรายการแล้วจะต้องไปเต้นแก้บนจะเป็นสภาพไหนนะฮะ เอาล่ะวันนี้ต้องถามพี่ตู้นิดนึงถ้าช่องทางการติดต่อ
ครับ อ๋อศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ด หกศูนย์แปดเก้าครับ
ติดต่องานได้เลย
ได้เลยครับผมโดยตรง
นะรับงาน ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณพี่ตู้ดิเรกอมาตยกุ
ขอบคุณมากครับผม
ล ขอบคุณครับขอบคุณครับเฟ่
ขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.